นี่พี่น้อง ตุปุติปิเลย นี่ นี่ ดอกนี่ แล้วก็ดอกนี่ นี่ แต่ว่านี่พี่น้องที่ได้ว่างหันนี่ เนี่ยที่ได้ว่างหันเนี่ยพี่น้อง สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้แม่นิดพาหาเห็ดจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่นิดแต่พาลูกชายอันคนน้อยมาย่างเล่นในป่า มาย่างหาสำรวจเห็ด แต่ก็ได้เห็ดอีหลีจ้าพี่น้องนี่ นี่ ป่าเห็ดแถวนี่ล่ะพี่น้อง แถวบ้านบ่ได้ไปไกลเนาะ นี่ นี่ เบิ่งสภาพป่า ฮกแน่จ้าพี่น้อง แต่ก็ยังพอได้มีให้เล็มเก็บเด้อ เห็ดเผิ้งหวานพี่น้อง ตามมาเบิ่งพี่น้อง ว่ามื้อนี้แม่นิดสิได้หลายปานใดเด้อพี่น้อง ตามมาเบิ่งนำกันจ้า พี่น้อง ดอกแรกแหกหมานพี่น้อง พี่ พี่ เห็ด ขาบักใหญ่เลย โอ้ย แต่ว่าคือมาอันนี้แท้ คือมาขาอันนี้แท้ บ่เป็นหยังจ้า นี่ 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 พี่น้องนี่ เห็ด พี่น้อง ดอกที่สอง ดอกที่สองของมื้อนี้ เบิ่ง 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 สิรอดอีกบ่มื้อนี้ สิรอดอีกบ่ โอ้ย พี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาซ่า เบิ่งนะ เบิ่งพี่น้อง
Let's go back.
เสียดาย พี่น้อง นี่ ดอกนี่กำลังอ่อนๆ แล้วก็ดอกข้างๆ สงสัยเป็นแม่เขาพี่น้อง เดี๋ยวแม่นิด โอ๊ย ลองเก็บเบิ่งดอกใหญ่ก่อน สิได้บ่ นี่ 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 แล้วก็ดอกน้อย นี่ นี่พี่น้อง อื้อหือ นี่ดอกน้อย นี่ กบคืนจ้า นี่ ดอกนี้ แล้วก็ดอกนี้พี่น้อง นี่ โอเค นี่พี่น้อง ตัดขาก่อน โอ้ย เออ นี่ ดอกนี่
จ้ะ
นี่พี่น้อง อังกฤษหายากเด้อพี่น้อง เอาโลด มันสวยเลือกบ่ได้ <laughs> สวยเลือกบ่ได้ก็เอาไปโลดพี่น้อง นี่ นี่ เจอแต่รุ่นนี่พี่น้อง เป็น 10 ดอกแล้ว เนี่ย รุ่นเนี่ย เนี่ย เจอแต่แบบนี้พี่น้อง เนี่ย เบิ่ง เสียดายบ่ เนี่ย แต่เสียดายเนาะ เบิ่งแน่ ถ้าเกิดที่แม่นิดผ่านมาเนี่ย ได้เป็น 10 ดอกแบบนี้พี่น้องนี่ เนี่ย โอ้ย น่าจะมาตั้งแต่มื้อวานมื้อก่อน เสียดายคัก นี่พี่น้อง นี่เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง นี่พี่น้อง นี่ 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 อื้อหือ นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้องนี่ นี่ นี่ บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด โดนเจาะไปมั่งแล้ว แต่กะโอเคจ้ะพี่น้อง สำหรับ UK เนาะ มันบ่มี มันอึดเห็ดจ้ะพี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง ตุปุติปิเลย นี่ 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 ดอกนี่ แล้วก็ดอกนี่ นี่ แต่ว่าอันนี้แม่นิดดึงหญ้าออก เฮ็ดให้เขาหลุด เฮ็ดให้หัวหลุดหัวหล่อน เดี๋ยว เก็บดอกนี้ก่อน เอาดอกนี้ก่อน นี่พี่น้อง นี่ นี่ แล้วก็ดอกนี่ นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง ป๊าด มื้อนี้ มื้อนี้ข่อยหมาน มื้อนี้แม่นิดหมาน พี่น้อง นี่ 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 แบบนี้นะแม่ เนี่ย ให้ได้แบบนี้นะแม่ นี่ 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 อื้อหือ อีกดอกหนึ่งพี่น้องนี่ นี่อีกดอกหนึ่งนี่ นี่ นี่ อือหือ เดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยวค่อยกลับ แป๊บนึง แม่เก็บเห็ดก่อน นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ โอ้ย หนอน ทากเจาะบักใหญ่เลยนี่ ตัวบักใหญ่ เอา นี่พี่น้อง นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ โอ้ มื้อนี้ส่งหมานแล้ว นี่พี่น้องที่ได้ว่างหันนี่ เนี่ยที่ได้ว่างหันเนี่ยพี่น้อง นี่ สอง สี่ หก สอง สี่ หก อันเวิ้งเดียวหกดอกใหญ่ๆ เลยจ้า นี่พี่น้อง นี่ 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 ลูกกะแอ่วอยากกลับแล้วพี่น้อง นี่ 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 อือหือ หมาน หมานพี่น้อง มื้อนี้เบิ่ง นี่
I want to go home.
นั่น ลูกแอ่วอยากกลับอีกแล้ว นี่พี่น้อง อือหือ หมานจ้า หมาน มื้อนี้หมาน จ้าพี่น้อง คลิปนี้แม่นี่ก็ขอไปก่อนเด้อพี่น้อง อันลูกแอ่วกลับบ้านแล้วพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติ๊งติ๊งให้แม่นี่นำเด้อพี่น้องจ๋า จะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปเด้อพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้อง ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไปจ้าพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ลูกแอ่วกลับบ้านแล้ว อยากกลับแล้วพี่น้อง
Wait, those. Yeah. Where are you, Grandma? Where are you?